นี่ครับอันนี้หม้อต้มยำนะครับ
อันนี้
นี่อ๋อเป็นข้าว
เป็นข้าวคืออันนี้เราจะอุ่นร้อนตลอดเลย
โอ้ครับครับ
คือข้าวจะร้อนตลอดครับ
ครับ
ครับเครื่องเน้นๆเลย
อันนี้น้ำจิ้มนะครับ อันนี้คืออะไรครับอันนี้
อันนี้เป็น เครื่องปรุงที่ทำน้ำซุปต้มยำครับ
โอ้ครับสูตรเด็ดทางร้านเลยครับอันนี้ครับ นี่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทานกันนะครับ ประมาณนี้นะฮะโอ้น่ารับประทานมาก สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ ผมอยู่ที่ร้านเฮียเอข้าวมันไก่ตอนนะครับ เจ้าเก่าจากเยาวราชนะฮะ น้ำจิ้มรสเด็ดน้ำซุปต้มยำนะครับร้านนี้ไม่เหมือนใครนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำร้านที่น้ำซุปนี่เป็นแบบต้มยำนะฮะนี่นี่เป็น
อันนี้เป็นเอ่อเครื่องทำน้ำซุปนะครับต้มยำ
เครื่องทำน้ำซุปต้มยำนะครับอืมนี่ครับ
ใช่ครับ จะมีน้ำซุปสองแบบก็คือซุปต้มยำกับซุปจืด เราจะแยกหม้อกันเลย
จะแยกหม้อมีสองมีสองหม้อนะฮะ
ครับ ใช่ครับมีสองอย่างแบบครับก็ลูกค้ามาก็เลือกได้
ครับมี เลือกได้เลย
ครับเอาต้มยำก็ได้เอาจืดก็ได้น้ำซุป
ครับ
ครับ
ร้านนี้อยู่ตรงตรงไหนนะฮะ
เอ่อร้านเนี่ยจะอยู่ถนนบางแคท่าเกษตร
ครับอ่า
นะครับแล้วก็สังเกตง่ายๆมันจะอยู่ใกล้ซอยบางแคแปดแล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์
ครับ ครับ
ครับ
ธนาคารไทยพาณิชย์ก็อยู่ทางด้านนู้นนะครับนี่ครับถ้าใครมาไม่ถูกนะครับ
ครับ
ทางด้านนู้นเลยนะฮะอืม แล้วก็ใครที่มาไม่ถูกก็สามารถเข้าไปที่ location นะฮะ เฮียเฮียเอข้าวมันไก่ตอนนะครับ ทางร้านก็จะมีไก่ทอดนะครับ มีไก่ต้มนะครับมีสองอย่างนะฮะ ร้านนี้ขายกี่โมงถึงกี่โมงนะฮะ
สี่โมงครึ่งครับช่วงเย็นสี่โมงครึ่งถึงเที่ยงคืน
ครับ ถึงเที่ยงคืนนะฮะ
หยุดวันจันทร์
หยุดทุกวันจันทร์นะครับ
ครับหยุดทุกวันจันทร์ครับ
อ่าร้านเบอร์อะไรนะฮะร้าน
เอ่อเบอร์ร้านศูนย์เก้าเก้า สองหกสี่ แปดแปดแปดห้า
ครับผม
ครับ
ใครที่มาไม่ถูกนะครับหรือว่าจะ
โทรมาสอบถามได้
โทรมาสอบถามได้นะฮะเฮียเอนะครับ
ครับ
อืมนี่ครับ นี่เป็นออเดอร์นะครับ ออเดอร์ อ่าหม้อนี่เป็นต้มยำใช่ไหมฮะ นี่ครับอันนี้หม้อต้มยำนะครับ
อันนี้
นี่ก็จะมีใบมะกรูดด้วยนะฮะสูตรต้มยำนะครับ ทางด้านนี้เป็น
ซุปจืดครับ
ซุปจืดนะฮะอืมซุปจืด
โอเค
Signature ที่ร้านนี่คืออ่าน้ำซุปต้มยำ
ครับ
ที่ขายดีนะครับอืมไอหม้อนู้นแหละฮะเป็นอะไร
ครับ อันนี้จะเป็นเอ่อข้าวครับ
อ๋อเป็นข้าว
เป็นข้าวคืออันนี้เราจะอุ่นร้อนตลอดเลย
โอ
คือข้าวจะร้อนตลอดครับ
้ครับครับ ครับ
ครับ
โอ้ ข้าวตลอด ขายมากี่ปีแล้วครับที่ร้านนี้
เอ่ออันนี้ลงมาสามปีครับ
สามปีนะครับโอ้
ครับ อันนี้เราเป็นสูตรเก่าแก่
สูตรเก่าแก่
จากเยาวราชเลย
จากเยาวราชเลยนะโอ้
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาถึงแล้วเราต้องลองชิมนะครับ ผมเอาไก่ต้มกับไก่ทอดแล้วกันครับ อันนี้น้ำจิ้มนะครับ
ใส่เครื่องเน้นๆเลย
นี่ไก่ไก่ทอดนะครับ นี่ไก่ต้มนะครับ อันนี้เป็นเครื่องนะฮะ อันนี้คืออะไรครับอันนี้
อันนี้เป็น เครื่องปรุงที่ทำน้ำซุปต้มยำครับ
โอ้ ครับ สูตรทางสูตรทางร้านนะครับ อาจจะมีมะนาวนะครับมีผักชีมีพริกนะครับ นี่ สูตรเด็ดทางร้านเลยครับอันนี้ครับ
ขอบคุณครับ
นี่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทานกันนะครับ ประมาณนี้นะฮะโอ้น่ารับประทานมากโอเค เดี๋ยวเราไปรับประทานกันนะครับ มาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่าอร่อยหรือเปล่านะครับ อ่าอันนี้เป็น ไก่ต้มนะครับไก่ต้ม อันนี้เป็นไก่ทอดนะครับ นี่นะครับ ธรรมดานะครับอันนี้สี่สิบบาทนะครับ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มนะครับ นี่ครับ แล้วก็ อันนี้เป็น น้ำซุป signature ของร้านเลยนะครับเป็นน้ำซุปต้มยำนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นน้ำซุปน้ำใสนะครับธรรมดาเนาะ เนี่ยครับ มาครับเรามาชิมกันนะครับ รอน้ำจิ้มกันนะครับ ใส่ไก่เข้าไปเลยนะ นี่ครับ อืมเนื้อไก่นุ่มนะครับ น้ำจิ้ม รสชาติโอเคครับพอดีครับ อืม เนื้อไก่ต้ม เนื้อไก่นุ่มนะครับ แล้วก็ น้ำจิ้มนี่อร่อยครับ ซุปต้มยำนะครับ อืมน้ำซุปนี่จะหอมแบบว่า แบบเครื่องนะครับ เครื่องต้มยำนะครับอืมถือว่าถือว่าแปลกเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองไอ้ น้ำซุปธรรมดานะครับอร่อยหรือเปล่านะครับ อืม ซุปธรรมดาก็อร่อยครับหอม อืมหอมมาเข้มข้นนะครับถือว่าเด็ดเลยนะ ถือว่าเด็ดเลย อืมอร่อยครับก็มาลองครับร้านนี้ แต่ชอบมากเลยครับน้ำไอ้น้ำซุปเนี่ยครับ ถือว่าแปลกครับ ก็ข้าวก็นุ่มนะครับนุ่มหอมครับข้าว แล้วเราจิ้ม ไก่ทอดนะครับ ไก่ทอดก็จะมีน้ำน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มหวาน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หรือว่าใครจะกินน้ำจิ้มแบบธรรมดาก็ได้นะครับ มา ลองน้ำจิ้มหวานนะครับ อืม แป้งกรอบ อร่อยนะครับ ถือว่าอร่อยถือว่าอร่อย ตัวข้าวนะครับของข้าวมันไก่เนี่ย ต้องเป็น เป็นอะไรที่ว่า ต้อง อร่อยนะครับที่ร้านนี้นะครับ อืม โอเค ผมว่าอร่อย เยี่ยมแล้ว น้ำซุปแบบต้มยำ หอม อืมถือว่าเด็ดสองอย่างนะครับอันนี้ก็อร่อยนะครับ แต่ละวันนี้ก็ใช้ไก่ประมาณห้าตัวนะครับที่ร้านนี้นะครับ ใครที่มาไม่ไม่ถูกก็ปักหมุดได้ได้เลยนะครับ เฮียเอข้าวมันไก่นะ เฮเอข้าวมันไก่ตอนนะครับ ใครที่มาไม่ถูกนะครับหรือว่าโทรมาได้นะครับที่เบอร์ที่ให้ที่ให้ไว้ในต้นคลิปนะครับ ข้าวนี่ถือว่าสำคัญนะครับของข้าวมันไก่นะครับถ้าข้าวไม่อร่อยก็ไม่อร่อยครับ สำคัญเหมือนกัน นี่อร่อยครับนุ่ม อืม กินแล้วเพลินแล้วครับแบบนี้
อ่าสวัสดีครับก็
ครับ
ร้าน เอ เอ ข้าวมันไก่ตอนครับก็อยู่ที่ถนนบางแคท่าเกษตรนะครับ
ครับ
ติดกับใกล้ๆกับธนาคารไทยพาณิชย์นะร้านของผมเนี่ยจะหยุดเฉพาะวันจันทร์หยุดทุกวันจันทร์นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
เวลาเปิดปิดก็คือสี่โมงครึ่งนะครับจนถึงเที่ยงคืน
ครับผม
นะครับก็สามารถสั่งผ่าน
อืม
ไลน์ แมน กับ Delivery ได้นะครับหรือว่า
ครับ
Robinhood นะครับอ่านะครับ
ครับ ครับผม วันนี้ก็ขอบคุณเฮมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับครับครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ